สวัสดีครับวันนี้ชาวนาวันหยุดนะครับมาอยู่ที่อำเภอปงนะครับจังหวัดพะเยานะครับมาพบกับคุณมีชัยว่องกิจครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อกี้เราพูดถึงการย่อยแกลบแล้วนะครับทีนี้มันมีเรื่องฝุ่นครับจัดการยังไงครับ
ครับเรื่องฝุ่นนี่ผมได้ไปเห็นดูในโทรทัศน์อ่ะ ไปเห็นที่ไอ้ไฟฟ้าแม่เมาะเขาออกทีวีว่าการกำจัดฝุ่น ดูดฝุ่นออกไปแล้วก็เอาน้ำสเปรย์พ่นให้ฝุ่นมันตกลงมา
ครับ
ผมก็ใช้วิธีนั่นแหละครับแล้วก็มาคิดทำเอาเองก็เนี่ยครับท่อ ใช้ท่อ
ท่อ PVC ธรรมดา
ครับท่อ PVC มาแล้วก็อันนี้ก็เป็นหม้อลมที่เราทำเองดูดฝุ่นที่มันระเหยออกมาเนี่ยครับ3ตัวเนี่ยดูดออกไปข้างหลัง ดูดออกไปข้างหลังนี่แล้วก็จะมี ไอ้ถัง200ลิตรครับถัง200ลิตรแล้วก็เจาะหัวเจาะท้ายเอาไอ้สเปรย์ที่สำหรับเขาพ่น ไอ้พวก
ล้างรถ
ไอ้ตามสวนตามไร่นะครับ แล้วก็พ่นสองข้างแล้วก็เอาท่อที่มันดูดเข้าไปเนี่ยใส่เข้าไปนั้นมันก็น้ำมันก็จะเกาะฝุ่นตกลงมาครับไม่มีครับไม่มีฝุ่นกระจายเลย
ไม่มีฝุ่นกระจายนะครับ
ครับ
อย่างนี้ก็เป็นการดูแลสุขภาพ
ครับเป็นการที่เรียกว่ากำจัดฝุ่น
ครับ
มลพิษมันก็ ต้อง ไม่งั้นมัน ลำบาก
ครับ
มันมีฝุ่นแล้วมันลำบากทำงาน
อันนี้เรามาดูกลไกการทำงานนะครับ อันนี้ใช้ต้นกำลังกี่แรงม้าครับ
เอาใช้กับมอเตอร์20แรงม้า
20แรงม้า
ครับ
อันนี้ก็มาฉุดเครื่อง
มาฉุดเครื่องสองเครื่องเลย
2เครื่อง
ครับเครื่องหนึ่งใช้10แรงม้า
อีกเครื่องใช้10
ครับ
แล้วก็ต่อสายพานไปข้างหลังด้วย
ครับต่อสายพานข้างหลังไปหาปั๊มน้ำ
ครับ
เพื่อที่จะพ่นฉีดเป็นฝอยให้ควันออกไปครับ
ครับ
ฉีดควันที่มันพ่นออกมาก็ ฉีดมามันก็เกาะ ออกหมด
อย่างนี้เดี๋ยวเราตามไปดูข้างหลังกันต่อนะครับ
ครับครับ
ครับผม